ขึ้นเหนือน้ำสะบัดทันทีเลย
เล่นให้มันปล่อยปล่อยปล่อยให้มันเล่น
ให้มันเล่นให้มันเหนื่อยก่อนพี่
ตึงตึงไว้
เออ
อย่าให้มันสะบัด ปล่อยให้ตึงไว้
โอ้ย
ไม่ใหญ่นี่หว่า
เอาได้เอาได้
ปล่อยให้มันเล่นก่อน ลากแม่งไปนี่เลย
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวค่ะ
ลากมันขอบขอบนี่เลย
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรขาด
มันมีสายหลีดสายยี่สิบปอนด์
อ๋อ โอ้ให้มันเหนื่อยอยู่แถวเนี้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเหนื่อยก่อนให้มันเหนื่อยก่อน
เบ็ดใหม่ดิ สงสัยต้องทำสวิงกันแล้ววะ
สวิงไว้ไหนอะ มันใช่
ไม่มี
โอ
เอ้อ
ย จนได้
อย่าพึ่งนะตึงไว้ก่อน
ขาดจนได้
เฮ้ยตึงอีก <laughs> ขาดจะ
โอ้ยี่สิบปอนด์ขาดอีกก็แย่แล้วตอนเนี้ย แม่จังหวะมาพอดีเลยนั่นแหละ
แต่เราจะกลับเลยนะ
เออ
จะกลับอยู่แล้วเก็บพันนู่นแล้วนะ
สอบสามเลยทันที
อืม
ไม่มีขอเกี่ยวอย่างนั้นหรอวะ เฮ้ย หลุด
เออ
ไม่หลุด
<laughs> อย่าบอกว่ารุดจะพี่ พอดีเลยเนอะ
มันยังไม่ ยังไม่ยังไม่สุดมันอะ
คันเบ็ดงงเลยนะครับตัวนี้เป็นสวายตัวนั้นนั่นเองนะครับตัวนี้
จะไปก่อนที่นี่ไงวะ
ฮะ
ก็ไอ้หวายหวานเลยเนี่ยไอ้หวายทั้งนั้นเลยเนี่ย
นี่เล็ก
เออ
เล็กนะตัวเล็กกว่าของเรานะ
เด็กอะ
แสดงว่าหลายตัวเนี่ยในเนี้ย
ก็หลายตัวก็มันจะฮุบไปทุกวันไงอ่ะ
เออ
ถ้ามันน้อยมันไม่ฮุบมึงอ่ะ
ยกได้ป่ะกายยกป่ะ ยกพุทธขึ้นมาเนี่ยยกตึงๆไว้อะ มันไม่สะบัดหรอก
สะบัด
เว้ยไม่เหล็กแล้วนัดเนี่ย
โอ
ไอ้เนี่ยคือถ้าจะเอาขึ้นได้ก็คือต้องจับหางอ่ะ
้ย ยอดอะ
อืม วะ
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ต้องจับหางอ่ะถ้าจะเอาขึ้นได้อ่ะ
ก็ต้องจับหางดิ
เออ เหนื่อยแล้วพี่มันกำลังเหนื่อย หรือไม่ก็จับสายรีดเลยสายรีดดึงเลยจับสายรีดสายรีดนะ
พี่ไม่จับนะ
ไต่ไต่ตะกั่ว อันละเออน่ะโอ้เป็น
ถูหลุดพอดี
เออบอกแล้ว
เออเฮ้ย
เป็นสวายตัวนี้นั่นเองครับ
หลุดพอดี
โอ้โห ดีแล้วจับสายรีดน่ะถ้าไปจับสายอ้วนรุด
ถ่าย
โอ้มันเกี่ยวไม่เต็มที่นี่หว่า
เบ็ดตัวเล็ก
อืมโอเคครับจับกำแน่นเลยพี่กำแน่นเลยโอเค
ครับ
โอ้สุดยอดครับเดี๋ยวถ่ายรูปเออ
เซฟฟี่หน่อยเซฟฟี่หน่อย
เออหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยน